พิจิตร เพชรบูรณ์ สระบุรี ลพบุรี หนองบัวลำพูค่ะ ทั้งหมด 6 จังหวัดด้วยกันค่ะ
หลายจังหวัดเลย
ค่ะ
เอา
ฉบับนี้มันก็ผูกโยงกับพรบฉบับเดิมซึ่งมันก็ไม่ต่างกันแต่ว่าอันใหม่เนี่ยมันเปิดกว้าง ซึ่งในหนังสือฉบับนี้เราตีมาหลายมาตราระบบประมูลเนี่ยมันจะกลายเป็นเอื้อ ให้เกิดการฮั้วประมูลได้ซึ่งอันนี้มันไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะท่าน วันนี้พวกเราหลายจังหวัดก็จึงมานำเรียนให้ทางสนชเนี่ยทราบแล้วก็เพื่อขอให้ตีตกไปแล้วก็ที่สำคัญนะท่านเราแยก ขอให้เอาแร่ทองคำเนี่ยเป็นแร่พิเศษ ให้เป็นแร่คุ้มครอง เพื่อให้เป็นทรัพย์ของแผ่นดิน ตีให้ร่างพรบแร่ฉบับนี้ตกไปแล้วก็ขอให้การเอาแร่ทองคำเป็นแร่พิเศษ ถ้าหากต้องขุดนะคะ เราขอให้เอาเข้าคลังหลวงค่ะเพื่อเป็นสมบัติของชาติของแผ่นดินของคนไทยสืบ
อันนี้เป็นหนังสือ ค่ะ
มา อย่าเพิ่งมา เดี๋ยวนะ
หมดละ เรื่องคัดค้านพรบแร่
สิ่งที่พูดอยู่ในนี้แล้วใช่ไหม
แล้วก็ให้แก้กฎหมายแก้กฎกระทรวงเพื่อจะออกโฉนดที่ดินให้กับประชาชน
เร็วความเสียหายนะคะที่ประเทศชาติจะไม่ควรเกิดแบบนี้เกิดขึ้นอีกเลยคือถ้าท่านไปเห็นเนี่ยท่านจะมองทางกายภาพเห็นได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสิ่งแวดล้อมแต่ณตอนนี้พวกเราไม่มีการพิสูจน์ทราบมีการเจ็บป่วยล้มตาย
ฟัง สามท่านที่พูดมาก็พอจับได้ว่าทั้งหมดที่มายื่นวันนี้เนี่ยจะมีประเด็นร้องเรียนทั้งหมด3ประเด็น ประเด็นแรกก็คือเรื่องของพรบแร่ เรื่องนี้เรียนให้พวกเราได้รับทราบก่อนว่าสนช.นี่ผ่านวาระหนึ่งไปแล้ว นะครับรับหลักการของร่างกฎหมายฉบับนี้ไปแล้วอยู่ระหว่าง การ พิจารณาของกรรมาธิการ เดี๋ยวผมจะเอาประเด็นที่ พวกเราพูดแล้วก็คงต้องไปดูรายละเอียดในเอกสารประกอบนะฮะว่ามีประเด็นนอกเหนือจากนั้นหรือเปล่าส่งต่อไปให้กรรมาธิการก็เรื่องบอกว่าขอให้ตีตก หรือไม่ตีตกเนี่ยเดี๋ยวขอให้กรรมาธิการก็ได้พิจารณาประเด็นนี้ก่อนนะครับว่าถ้าประเด็นที่พวกเราเห็นต่าง หรือยังไม่เห็นด้วยสามารถเอาไปปรับปรุงแก้ไขได้ในพรบแร่ ก็ กรรมาธิการอาจจะมีความเห็นว่าใช้วิธีการไปปรับปรุงแก้ไขให้มันสอดคล้องกับ